ฟังด่วนยกเลิกแจก หนึ่งหมื่น เฟสสองว้าวุ่นจริงหรือไม่ล่าสุดฟังทางนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารในวันนี้ ก็มีเรื่องมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับเรื่องการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เฟสสองว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากฟังข่าวนี้ ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านฟังทางนี้ด่วนเลยนะคะมีข่าวสารออกมายกเลิกแจก หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองก็ว้าวุ่นกันเลยนะคะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จะได้เงินหรือไม่หลังจากมีการประกาศทั้งกำหนดการประกาศผลและก็วันลงทะเบียนของกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนั่นเองค่ะซึ่งข่าวสารก็ออกมาทำให้พ่อแม่พี่น้องที่รอรับเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตนั้นนะคะมีคำถามมากมายเลยทีเดียวทั้งที่ทางช่องนะคะก็แจ้งข่าวสารในทุกๆวันนะคะสำหรับการแจกเงินพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มนะคะซึ่งทางรัฐบาลนะคะก็ได้มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินพ่อแม่พี่น้องเฟสหนึ่งกลุ่มแรกที่กำลังจะแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะซึ่งพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับเงินในเฟสแรกนะคะก็แน่นอนนะคะเป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกคนนะคะรวมไปถึงผู้พิการทุกคนทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ให้เฉพาะผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการนะคะ ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ก็ออกมาแจ้งข่าวดีขยายระยะเวลาให้พิการกลุ่มที่ไม่มีบัตรนะคะยังไม่ได้ทำบัตรยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้พิการนั่นเองนะคะ ขยายระยะเวลาให้ สาม เดือนถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้พิการและก็ไม่จำกัดอายุนะคะ สามารถไปขึ้นทะเบียนได้ที่โรงพยาบาลศูนย์ทุกจังหวัดนะคะ เพื่อรักษาสิทธิรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง ในกลุ่มที่ไม่มีบัตรและกำลังไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้พิการนั้นนะคะ มีสิทธิได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่อาจจะไม่ได้รับพร้อมกับ พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับกันในเดือนกันยายนนี้นะคะ อาจจะได้รับเงินในเดือนถัดไปนะคะ จนถึงปลายปีนี้นะคะ ก็จะโอนให้ล่าสุดเลยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถ้าท่านขึ้นทะเบียนทันนะคะ ในเดือนตุลาคมก่อนวันที่ ยี่สิบสอง ก็จะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ยี่สิบสอง พฤศจิกายน และ ยี่สิบสอง ธันวาคมนั่นเอง ฝากประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ที่เป็นกลุ่มผู้พิการนะคะ ใครที่มีลูกมีหลานหรือมีญาติพี่น้องที่เป็นผู้พิการยังไม่มีบัตรผู้พิการให้รีบไปขึ้นทะเบียน รวมไปถึงคนที่บัตรหมดอายุให้รีบไปต่อบัตรนะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินสดแน่นอนนะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะคะ ก็มีปัญหาด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ตรวจสอบแล้วนะคะ ว่ายังมีผู้ที่ ผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ รวมไปถึงยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลักด้วยนะคะ ก็เป็นปัญหาที่ทางรัฐบาลไม่สามารถจ่ายเงินให้กับทุกท่านได้ และท่านก็จะกลายเป็นกลุ่มตกหล่นนะคะ ซึ่งก็รักษาสิทธิกันด้วยนะคะ พยายามมาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องในทุกๆวันนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางทุกท่านนะคะ เพราะทางช่องนะคะ อัปเดตข่าวสารแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางมาหลายปีแล้ว ดูแลพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้มาหลายปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนนะคะ ผู้มีรายได้น้อย หรือเป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการ หรือจะเป็นเกษตรกรทุกท่านนั่นเองนะคะ ก็ฝากช่วยกันดูแลคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มเปราะบางกันด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ จะโอนเงินให้ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะ สำหรับพิการทุกคนเลยนะคะ และก็ผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ค่ะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่จะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง เลขสอง และเลขสาม ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เลขลงท้ายด้วยเลขสี่ เลขห้า เลขหก และเลขเจ็ด นะคะ และก็วันสุดท้ายนะคะ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ลงท้ายด้วยเลขแปดและเลขเก้านะคะก็จะมีการโอนเงินอัตโนมัตินะคะเข้าให้ในบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนหรือถ้าเป็นผู้พิการจะโอนให้ในบัญชีที่รับเบี้ยผู้พิการนั่นเองรอรับเงินกันได้เลยมาต่อกันที่เฟสสองก็รอรับเงินด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็มีกระแสข่าวออกมาว่ายกเลิกแจก หนึ่งหมื่น บาทพ่อแม่พี่น้องก็สอบถามกันเข้ามาสำหรับข่าวนี้เป็นอย่างไรจริงหรือไม่และล่าสุดนะคะทางช่องก็ไปหาข้อมูลมานะคะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะซึ่งล่าสุดนะคะทาง ดี อี นะคะก็ออกมาแจ้งข่าวสารว่าอย่าหลงเชื่ออย่าแชร์ข่าวปลอมประกาศยกเลิกแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทไม่เป็นความจริงนะคะซึ่งทาง ดี อี นะคะหรือเรียกเต็มๆว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี นะคะก็ออกมาแจ้งข่าวเผยว่าประชาชนให้ความสนใจข่าวปลอมสูงสุดอันดับที่หนึ่งเลยนะคะก็คือข่าวที่ประกาศยกเลิกการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทออกไป
ขอให้ประชาชนนะคะอย่าหลงเชื่อนะคะข่าวปลอมหวั่นสร้างความสับสนเข้าใจผิดและส่งผลกระทบต่อประชาชนในสังคมวงกว้างซึ่งก็สอดคล้องกับทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็ออกมากล่าวว่าก็ไม่เข้าใจนะคะไปเอาข่าวมาจากไหนนะคะว่าจะยกเลิกแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สองนะคะซึ่งสำหรับการประกาศเลื่อน การประกาศผลของผู้ที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐออกไปรวมไปถึงการลงทะเบียนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนออกไปนั้นนะคะก็เพียงเพื่อที่จะจ่ายเงินเฟสแรกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเท่านั้นนะคะซึ่งก็มีงบประมาณเพียงพอที่รอรับกลุ่มเฟสสองนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้อาจจะได้รับเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะหรือจะได้รับเงินสดครึ่งหนึ่งเงินดิจิทัลครึ่งหนึ่งนะคะก็ต้องรอติดตามส่วนผู้ที่ลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะกลุ่มนี้นะคะตั้งแต่ครั้งที่มีการแจกเงินเราชนะนะคะก็เป็นกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีบัตรผู้พิการนั้นนะคะกลุ่มนี้ทางกระทรวงการคลังโดยนายจุลพันธ์ก็กล่าวว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเปราะบางที่ทางรัฐบาลต้องดูแลซึ่งอาจจะได้รับเป็นเงินสดเช่นเดียวกันคนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และยืนยันนะคะว่าแจกแน่นอนนะคะ รอความชัดเจนในเดือนตุลาคมไม่ว่าจะเป็นวันประกาศผลหรือวันลงทะเบียนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ขอเพียงแค่แจกเฟสแรกก่อนเท่านั้นนะคะ ก็ ดีใจกันได้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านใครที่ยังเชื่อมั่นรัฐบาลนะคะ ก็รอรับเงินกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่ไม่มากก็น้อยมาตอบคำถามแล้วนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเขายกเลิกแจกแล้วเขาไม่แจกแล้วเฟสสองได้เฉพาะเฟสหนึ่งนะคะยืนยันจากทางกระทรวงการคลังแล้วว่าแจกแน่นอนรอติดตามในเดือนตุลาคมนี้และแน่นอนทางช่องอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องในทุกๆวันนะคะคอยติดตามกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารในครั้งต่อไปค่ะคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสารสวัสดีค่ะ